你好，欢迎加入 S F V 数。今天我们讲讲好天天天空塔的故事。有小苏上元。一，我叫จารุวรรณ กวยสวัสดิ์
二，我叫สุพัชญา สมพาน
三，我叫สุรัญญา จิรัม
四，我叫กนกวรรณ แสงสาย
五，我叫ดาริน โสหัส
หอฟ้าเทียนถาน Temple of Heaven เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองปักกิ่งของประเทศจีน ปัจจุบันมีฐานะเป็นสวนสาธารณะเทียนถาน
ที่มาของหอฟ้าเทียนถานนะคะ หอฟ้าเทียนถานมีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม เฮกตาร์ เป็นโบราณสถานที่จักรพันธ์ราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงใช้เป็นสถานที่บวงสรวงสวรรค์ รวมถึงเซ่นไหว้เทพธัญญา เทียนฐานทั้งหมดมีกำแพงเตี้ยล้อมรอบ กำแพงด้านใต้ทรงเหลี่ยม ด้านเหนือทรงครึ่งวงกลม เป็นสัญลักษณ์หมายถึง ฟ้ากลมแผ่นดินเหลี่ยม กำแพงเตี้ยมีสองชั้น หอฟ้าเทียนฐานแบ่งเป็นเทียนฐานด้านในและด้านนอก ลานแท่นบูชาบวงสรวงสวรรค์เรียกว่า แท่นหยวนชิวฐาน แท่นบูชาเทพธัญญาหารเรียกว่า หอฉีเหนียนเตี้ยน สิ่งปลูกสร้างสำคัญของหอฟ้าเทียนฐาน ยังมีตำหนักหวงฉุงยี่สำหรับสถิตแผ่นป้าย หวงเทียนซ่างตี้ หรือเทพราชสวงสวรรค์ การบวงสรวงฟ้าดินของจีนโบราณมีมานับนาน สองพัน ปี ก่อนตั้งคริสตกาล สมัยโบราณถือว่าพระองค์เป็นโอรสสวงสวรรค์จึงเคารพบูชาฟ้าดินเป็นอย่างมาก จักรพรรดิทุกพระองค์ในประวัติศาสตร์ล้วนถือพิธีการบวงสรวงฟ้าดินเป็นกิจกรรม การเมืองที่สำคัญยิ่ง สิ่งปลูกสร้างสถานที่บวงสรวง ต้องใช้กำลังคน กำลังวัสดุ และกำลังทรัพย์ ใช้เทคนิคขั้นสูงและอีกทั้งศิลปะที่สวยงาม ประณีตที่สุด หอฟ้าเทียนฐาน ก่อตั้งในยุคสมัยศักดินา เป็นสถาปัตยกรรมเชิงสัญลักษณ์ของสถานที่บวงสรวง หากแต่ยังเป็นอัญมณีล้ำค่าแห่งประวัติศาสตร์ การก่อสร้างของโลก
หอฟ้าเทียนถานเริ่มก่อตั้งในปี คศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ใช้เวลาในการก่อสร้าง สิบสี่ ปี แต่เดิมมีชื่อเรียกว่าหอฟ้าดินเทียนตี้ถาน และเปลี่ยนชื่อเป็นหอฟ้าเทียนถานในปี คศหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ต่อมาได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงและหวางชี่ราชวงศ์ชิง จึงมีสภาพเป็นหอฟ้าเทียนถาน เช่นเห็นปัจจุบัน ต่อมาในยุคสมัยจักรพรรดิเฉียนหลง เนื่องจากราชสำนักมีศักยภาพเข้มแข็งจึงได้ปฏิสังขรณ์หอฟ้าเทียนฐานขนาดใหญ่ในปี คศหนึ่งพันเจ็ด ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้สร้างกำแพงเตี้ยทั้งด้านในและด้านนอกขึ้นใหม่ เปลี่ยนจากกำแพงดินเป็นกำแพงอิฐ ตรงส่วนกลางก่อด้วยกำแพงอิฐขนาดใหญ่สองชั้น ตอนบนของกำแพงแท่นบูชาด้านใน ลดความกว้างเหลือ สี่ฟุตแปดนิ้ว ไม่มีเสาค้ำ มีลักษณะเป็นระเบียงทางเดิน หลังจากบูรณะปฏิสังขรณ์ปรับเปลี่ยนแล้ว กำแพงแท่นบูชาทั้งด้านในและด้านหน้าต่าง กลายเป็นทิวทัศน์ที่งดงามอลังการ ถือว่าเป็นมโนคติของผู้ออกแบบสถาปัตย์ สำคัญคือต้องการเน้นความกว้างใหญ่ไพศาลสุดสายตาของท้องฟ้า เพื่อเป็นการสื่อความหมายว่า ฟ้านั้นสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด
谢赢个问题。第一题 หอฟ้าเทียนถานสร้างมาเพื่ออะไร และใช้เวลาในการสร้างกี่ปี ให้เวลาคิด ห้า วินาทีนะคะ เฉลย สร้างเพื่อบวงสรวงสวรรค์และใช้เวลาสร้างขึ้นทั้งหมด สิบสี่ ปี 第二题 กำแพงด้านใต้ทรงเหลี่ยม ด้านเหนือทรงครึ่งวงกลม เป็นสัญลักษณ์และหมายถึงอะไร เฉลย หมายถึง ฟ้ากลมแผ่นดินเหลี่ยม พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ เซี่ยเซี่ย。